สดสิงห์บุรีเปิดกันทั้งวันนะครับ มีทั้งโซนขายส่งขายกันตั้งแต่ย่ำรุ่งจนถึงเช้า แล้วก็โซนขายปลีกขายกันทั้งวันเลยนะฮะ และด้วยความที่เป็นเมืองที่มีแม่น้ำเจ้าพระยาไหลผ่าน และก็ยังมีเขื่อนกั้นน้ำอยู่หลายเขื่อนทำให้มีปลาหลากหลายชนิดค่อนข้างชุกชุม สังเกตง่ายๆจากบรรดาปลาที่อยู่ในตลาดนี่แหละครับ เดี๋ยวให้ป๋ารำพึงของเราเนี่ยพาไปชมกันต่อนะครับ
ตามมา
ไม่ไปด้วยได้ไหมไม่รู้จักกันได้ไหมอายเขาจัง
ตายละมากันเป็นริ้วขบวนนะครับคุณผู้ชม โหกันมาเชียว มาเมืองสิงห์คิดไม่ออกบอกป๋านี่สโลแกนใหม่นะฮะ เพราะป๋ารำพึงแกเป็นเซียนเรื่องปลาแม่น้ำอยู่แล้ว ปลาชนิดไหนอร่อยราคายังไง เดี๋ยววันนี้ป๋าจะพาไปดูกัน แต่ไม่ต้องโห่แล้วนะครับป๋าแค่นี้ก็ลั่นตลาดแล้วหมาก็เห่าเกลียวกราว
ไปป๋าพามาดูเร็วั
คร บเดี๋ยวดูครับเดี๋ยวมาดูปลานะฮะปลาที่อร่อยที่สุดในประเทศไทยอยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรีครับตัวใหญ่มโหฬารมากครับเจ้าพระยาเราคือเป็นแม่น้ำที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยแม่น้ำน้ำจืดเพราะนั้นเรามีปลาหลากหลายทั้งหมดอยู่ที่เจ้าพระยาเราท่านผู้ชม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมช่วงนี้ถึงปลาเยอะมากที่เป็นพิเศษเลย
ช่วงนี้ปลาเยอะเพราะว่าน้ำฝนใหม่มันลงเขาเรียกปลาบางปลามันจะขึ้นผมจะเล่านิยามปลาให้ฟังอย่างหนึ่งตระกูลปลาประเภทปลาไม่มีเกล็ดปลาเบี้ยวปลาน้ำเงินปลาชะโอนปลาเนื้ออ่อนรูปร่างจะคล้ายกันหมด
อืม เออทำไมคะ คล้ายๆกัน
ย้ำกันอีกทีนะครับว่าปลาที่เป็นเทพแห่งความอร่อยก็จะมีปลาเบี้ยวปลาน้ำเงินปลาชะโอนแล้วก็ปลาเนื้ออ่อนซึ่งคนรักเมนูปลาเนี่ยก็คงน่าจะเคยได้กินกันมาบ้างแต่มีปลาอีกชนิดหนึ่งนะครับที่ป๋ารำพึงยกให้เป็นเทพเจ้าแห่งความอร่อยของปลา <laughs> จะเป็นปลาอะไรไปชมกันฮะ
ปลาอร่อยสุดคือปลาแดง
ปลาแดงคือหน้าตาแบบนี้
เขาเรียกเทพเจ้าแห่งปลาน้ำจืดห้าชนิดปลาแดงอร่อยสุด
อันนี้ราคายังไงอะคะป๋าอ๋อ
ปลากาย อย่าเพิ่งคุยโทรศัพท์อย่าเพิ่งขายต้อนรับป๋าลำพึงก่อนแม่อองอย่าเพิ่งขายของอ่า
อะปะ
ปลาแดง
ปลาแดงสามแปด
ปลาดองสามปลาแดงสามร้อยแปดสิบบาทปลากดคัง
ตัวใหญ่อย่างนี้เลยเหรอโอ้
ตัวใหญ่นี้เลยครับนี่ปลากดคังแต่ปลากดคังห้ามเกินยี่สิบโลกินถ้าเกินแล้วหนังมันจะเหนียว
เพราะว่า เหมือนคนอายุยี่สิบหนังเหนียวแล้วไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยเหรอ
ถูกต้องครับคนแก่อย่างเหนียวกินไม่ไหวมาเลือกซื้อร้านป้าอองได้เลยนะครับป๋าลำพึงประกันคุณภาพความสด
ฮะ ถ้าไม่อร่อยนี่
ดีที่สุดแม่อร่อยมาตัดคอป๋าลำพึง
โอ้โหเป็นไงล่ะ
อ่าพวกเราเกียมตัดคอป๋ารำพึงเลยนะฮะต้องบอกว่าเห็นป๋าเสียงดังพูดเก่งคุยเก่งตรงไปตรงมารู้จักทุกคนในตลาดก็เพราะว่าป๋าเนี่ยแกคลุกคลีอยู่ในตลาดนี้แหละครับทุกเช้าก็จะมาซื้อของสั่งของเอาไปทำที่ร้านที่ชื่อว่าร้านรำพึงนะครับซึ่งเป็นภัตตาคารที่ดังที่สุดในจังหวัดต้อนรับตั้งแต่สสผู้ว่าในอำเภอซุปตาดารามากมายพูดได้ว่าใครไม่มาแวะร้านรำพึงก็เหมือนมาไม่ถึงเมืองสิงห์ละครับ
วันนี้เราจะทำนะฮะ แกงป่าปรากฏคังเดี๋ยวดูนะครับแกงป่าของผมจะไม่เหมือนที่อื่นนะ
คือยังไงล่ะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูรอดู
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ดู พอเทออกมาจะไม่มีน้ำมากฮะเขาเรียกน้ำขลุกขลิกตัวนี้นะครับเกือบยี่สิบกิโลนะครับวิธีการทำก็คือต้มนะต้องนำเนื้อปลาไปต้ม
ค่ะ อู้แต่แบบ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปลาน้ำจืดเป็นปลาที่คาวมากฮะเพราะนั้นเราต้องต้มคาวทิ้งไป
ข่าว แล้ว
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
มันจะมาสุกกับแกงแกงพริกแกง
ตอนทำแกงอ่า
ทำพริกแกงนะฮะ
วิธีทำก็ไม่ยากนะครับคุณผู้ชมผัดพริกแกงให้หอมก่อน แล้วก็สาดเครื่องแกงป่าลงไปนะฮะปรุงรสตามใจชอบ แล้วก็ใส่เนื้อปลาที่ต้มไปแล้วลงไปแค่นี้เองแหละครับนะเป็นไงอร่อยไหมหมวยเล็ก อิ่มกันแล้วก็ต้องถามไถ่เรื่องอาการป่วยของป๋ารำพึงกันหน่อยนะครับหลังจากที่เคยมาออกรายการแล้วก็บอกกับพวกเราว่าเป็นโรคหัวใจ ไม่รู้ว่าตอนนี้อาการป่วยเป็นยังไงบ้างแล้วนะฮะ
ป๋าขาครั้งที่แล้วหนูจำได้เมื่อหลายปีก่อนป๋าไปออกปุ๊บแล้วป๋าบอกว่าป่วยเป็นโรคเกี่ยวกับหัวใจ
อ่า หัวใจ
ตอนนี้อาการเป็นไงคะ
ตอนนี้ป๋าไม่ได้โรคหัวใจปรากฏว่าเป็นไตไตรั่วน้ำที่รั่วมาก็ไปท่วมปอดท่วมหัวใจให้ใจไม่ออกพอปรากฏว่าไปให้คุณหมอรักษาก็ปรากฏว่าให้ยาสามทิศตอนนี้ป๋าโล่งหมดเลยแข็งแรง
อ๋อ เย้พวกเราก็ดีใจด้วย
แข็งแรง ครับ
ป๋าจะกลับมาฟิตปังเหมือนเดิม
ฟิตปังเหมือนเดิมปังเหมือนเดิม
นั่นไง <laughs> ดีใจกับป๋ารำพึงด้วยนะฮะ ต้องบอกว่าสิงห์บุรีเป็นเมืองผ่านที่ห้ามพลาด เพราะมีครบทั้งความน่ารักของแม่ค้าพ่อค้า แล้วก็ความอร่อยของอาหารการกิน งานนี้ขอฝากตลาดเช้าเมืองสิงห์บุรี เอาไว้ในอ้อมใจคุณผู้ชมด้วยนะครับ
น่เห็นไหมคะก่อนอื่นต้องขอดีใจกับป๋ารำพึงมากๆค่ะที่หายแล้ว
มาวันนั้นจะเป็นจะตายให้เล่นอะไรก็ไม่เล่นทำอะไรหนักก็ดูเหนื่อยเพราะว่าหมอบอกไว้แล้วว่าเป็นหัวใจก็เลยสะกดจิตตัวเองว่าหัวใจ
ใช่ ใช่ต้องหอบต้องหอบเดี๋ยวจะไม่ไหวเดี๋ยวจะไม่ไหว
หัวใจ พอตอนนี้เป็นไง
หายแล้ว
เดินทั่วตลาดเสียงดังกว่าเดิมอีกนะ
คือหมอวินิจฉัยผิด เป็นอย่างอื่น
เป็นอย่างอื่นเขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นหนึ่งในตองอูเตะปี๊บเนี่ยดัง
ไหม เอาเจอ
ช่วยมาหาสาวคนนี้ที่ตลาดเราหน่อย
โอ้ยยังดังอยู่ไหมใช่ไหม
อยู่หลังอ่างกะปิ
ป๋าลำพึงเจอเจ๊เป้าไปแล้วโอ้โห
อยาก
จะ
เพราะ
จะรู้จริงๆ
ได้รู้ว่าจริงหรือไม่จริง
เพราะคนนี้คือสาวไวไฟแห่งตลาดสดสนามเป้าของเรา
ครองบัลลังก์มาสิบปี
เสียงเสียงเตะปี๊บของป๋ากับสาวไวไฟของเราโอ้โหระเบิดตลาดระเบิด
เออต้องลองต้องลองเดี๋ยวต้องให้มาเจอกัน
โอ้โห ตลาดระเบิดเออ
บอกบอกท่านผู้ชมที่จะไปสิงห์บุรีนะฮะไปหาป่าลำพึงได้เลยแกชอบเจอผู้คนไปให้แกเตะปี๊บให้ดูนะคะว่าดังหรือ
ได้ ใช่ ใช่
อืม
เปล่าแล้วมาบอกเราด้วยอาหารแก
โอ้ยอย่าไปท้าแกนะคนเนี้ย
ทำทุกอย่างจริงใช่ใช่แกโอ้แก
ยิ่งบ้าอยู่ทำอะไรก็ทำหมดนะอือ
อาหารสดจริงอร่อยจริงใช่ไหมหมวยเล็ก
ทำหมดอะ อร่อยอร่อยค่ะ
สดแกงป่าเป็นว่าเล่นเลยนะเธอ
นี่น้องเห็นแบบคนกรุงเทพไปร้านป่าเยอะมากจริงคือ
อ๋
อืม
ไปแบบต่อคิวตั้งแต่ร้านยังไม่เปิดนะเขามีเวลาของ
อ
ทุกคนรู้จักร้านป่าลำพึงหมด
เขานะ อ่ะมาจอดรถรอปั๊บ
คือ
อืม
พอเวลาได้ปั๊บเขาถึงจะเข้าร้านนะพี่
อ๋อเหรอ อาหารอร่อยเสียงดังเตะปี๊บดังและก็เคล็ดลับหน้าใสแกก็ยังมีอยู่เครื่องสำอางอะไรท่านผู้ชมไปเลยไปขอเคล็ดลับได้
เออ อย่าไปเชื่อแกมากนะทุกวันนี้แกทาจนหูตึงไปแล้วนะ
เธอฉันอุตส่าห์แบบว่าอวยป๋า
มาซะดีแล้วเออ
อ๋อเหรออ๋อแล้วไปถามป่ากันแล้วอยากหน้าขาวหน้าใสก็ไปถามป่าลำพึงเอาละกันวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะพบกันใหม่กับรายการตลาดสดสนามเป้าอาทิตย์หน้าสวัสดีค่
ใช่ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ
โพลิพัทจัดให้